สวัสดีครับ พวกเรานักศึกษากศน.ตำบลนาขุม สกร.อำเภอบ้านโคก พื้นฐานของเยาวชนในระบอบประชาธิปไตย มี3ประการ
1. เคารพศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์
2. เคารพสิทธิเสรีภาพและกติกาของสังคมที่เป็นธรรม
3. รับผิดชอบต่อตนเอง ผู้อื่น และสังคม
สิ่งที่สำคัญที่สุดที่เราอยู่ได้ถึงทุกวันนี้เพราะเรามีชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ พระมหากษัตริย์ทุกพระองค์ได้กอบกู้เอกราชในฐานะเราเป็นเยาวชนระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
เราเกิดใต้ร่มพระบารมี ชีวีมีสุข ข้าพุทธเจ้าจะจงรักภักดีถวายชีวีแด่ในหลวงของปวงไทย
คือระบอบที่นำความผาสุก สามัคคีสู่พี่น้องของไทย